เราต้องจอดโอ้โห จอดเฟเวอร์ คนนี้เขาน่าจะจอดนานว่ะ
อืม
ถึงกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสองล้อแบกกล้องเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรานะคะเราพาทุกท่านนะคะ มาชมหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาที่ผ่านมานี้นะคะ คือตอนนี้ก็คือเข้าเข้ารับชมฟรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ ปี หกห้า นะคะ เรามาด้วยเจ้า Honda Lead นะคะ วันนี้เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเรามากๆ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไป
อ่ะ ไงมีคนไหมไม่มีคน
มีคนอยู่
เรามาแบบ walk in ไม่ได้จองเลย
จะได้ walk in เข้าไหนเอ่ย walk in เข้าที่ จัดนิทรรศการ เมืองปากน้ำ
อืม
เพราะว่าปกติมันต้อง จอง ถึงจะได้เข้าไปชมนิทรรศการนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะลอง walk in เข้าว่ามันจะได้ไหม แต่ว่าเราจองไว้แล้วแหละของเดือนหน้า เดือนกันยา เพราะว่าเดือนสิงหานี้เต็มแล้วนะคะ ตามเลย
ด้านหน้ายังไม่เสร็จดีนะครับ เดินระวังกันด้วย แล้วจะมีสกายวอล์กจาก BTS ปากน้ำเดินมาเข้าที่ตัวหอเลยนะครับ
เออ
ลงยังไง
นั่นไง
อ๋อ แบบ walk in ก็มีนะครับ มีแบบลงทะเบียนแบบ คิว อาร์ code
เอารอบโมง
ลงทะเบียนแบบ walk in นะครับ เราจะได้ใบนี้มาครับ Visitor
เที่ยงยี่สิบ
เที่ยงยี่สิบนะครับ ได้มาใบเดียวเนาะเพราะว่าลงเป็นสองคน
ใบเดียวจ้ะแต่ว่าลงเป็นสองคน
เราได้ขึ้นเท่าไหร่เที่ยงเท่าไหร่
รอบเที่ยง รอบเที่ยง
ตอนนี้เที่ยงเท่าไหร่
เที่ยงตรง
เที่ยงเที่ยงตรงนะครับ
เออนึกถึงหรือยังนะเนี่ย
ตัวเรือ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่เมืองสมุทรปราการ เมืองหน้าด่านปากแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะเป็นทั้งแหล่งอุตสาหกรรมที่ครบครัน ก็อย่างว่าแหละครับทำเลดีขนาดนี้ที่นี่จึงกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศเลยล่ะครับ
การค้าของชาวมอญดังกล่าว มีลักษณะเหมือนพ่อค้าคนกลาง โดยจะนำสินค้าจาก
ก็คือสุรานั่นเองนะครับผมเปรี้ยวปากเลยทีเดียวนะ นะ นะผมเนี่ยแหละเปรี้ยวปาก นะครับผมประทับก็เป็นแสนนะครับตอนนี้บอกไว้ก่อนนะแล้วก็จะมีเขากวาง
ป้อมแผลงไฟฟ้า ป้อมพระจันทร์พระอาทิตย์ ป้อมปู่เจ้าสมิงพราย ป้อมครูศักดิ์ศรี และป้อมราหูจอ โดยให้แต่ละป้อมชักปีกกาขึ้น
มุมถ่ายรูปนะครับ สวยจังเลย
เพราะนอกจากที่นี่จะมีนิคมอุตสาหกรรม
ในกล้อง
ซึ่งอยู่ใน
เราก็ชมนิทรรศการจบแล้วนะคะทั้งหกห้อง โอเค
หกห้องเหรอ
หกห้องสิ
อ๋อ
เออ เดี๋ยวเราจะไป
และเราขึ้นข้างบนกันต่อ
ขึ้นข้างบนกันต่อ
ไป เหมือนฝนจะตกแล้วนะ ก็ยังไม่สมบูรณ์ ดีนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปคืน
เอาบัตรคืนด้วย
มีคนนะ
อืมทีละทีละทีละชั้นเลย
ตรงลงภูมิไม่เกี่ยวเป็นไง
คน
โอ้อื้อ
คือน้ำลายคือน้ำลายครับ
อันนี้ชั้นยี่สิบห้านะครับ
อันนี้คือสูงสุด
ไม่
อันนี้
เออนี่ชั้นยี่สิบห้าสูง
สูงสุด
ขึ้นแล้วค่อยลงไปชั้นยี่สิบสามใช่ปะ นี่เราขึ้นมาชั้นยี่สิบห้าก่อนเนาะ
ปลาสลิดกินปลาสลิดปะ ปู่กระเรีย วิหาลี หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว
นี่จะเป็นชีวประวัติเนาะ แต่ละท่าน
โอ้ยเหมือนอะ
เออ
ลงชั้นยี่สิบสาม
ไปยี่สิบสาม ครับผมครับ
โอ้
โอ้ อะไรเป็นไร
เวียนหัว
อันนี้ ยี่สิบสาม
ชั้นยี่สิบสาม
จะมีกล้องด้วยนะแต่ว่าไม่รู้จะใช้ได้ โอ้
เวียนหัว
ชั้นนี้จะกระจกใหญ่นะ มองเห็นตัวเทศบาล อ๋อจุดแลกเหรียญเนี่ย
แต่ว่า เบอร์แปดกับเบอร์เก้าใช้ไม่ได้นะต้องใช้เบอร์สิบ
ก็จะเห็นประมาณนี้ เห็นเรืออยู่ไกลนู่น
ลองดูเรือเหรอ
ลองดูเรือนะลองดู ส่วนทุกคนก็ได้ถ้าเจอของได้
ตอนนี้นะคะเราก็ลงจากหอชมเมืองมาแล้วนะคะ เอ่อ ข้างในก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็น่าจะประมาณทำเสร็จไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ นิทรรศการก็ดีค่ะ จัด
มีเจ็ด
จัดได้ดี
มีเจ็ดเนาะ
มีทั้งหมด เจ็ด เจ็ด นิทรรศการให้เราชมนะคะ มี เจ็ด ห้องให้เราเข้าไปชมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาเที่ยวชมก็เชิญนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ ผ่านค่ะ <laughs>
อืมนิทรรศการเข้าต้องจองนะครับ
ต้องจองนะคะ มี walk in ด้วย
แต่ว่าข้างบนอ่ะขึ้นได้ตลอด
ขึ้นได้ตลอด ใช่ ขึ้นได้ตลอด ก็มีแค่นี้ไหม
อืม
อืม ก็น่าจะมีแค่นี้นะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามว่าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย